ใครระหว่างปฏิบัติการไล่ล่ากัมพูชาเนี่ยและใครโลกสวยช่วยไปไกลๆ
อืม
ดุเดือดเลือดพล่านกันถึงขนาดนี้ฮะนี่คือนครปฐมนี่คือพุทธมณฑลสายสี่ศาลายานครปฐม
คือสิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะ ให้ชาวโลกเขาเห็นแล้วก็พูดด้วยตัวเองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่าป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรม
อืม
เราอย่าไปทำแบบนั้นซะเองค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นคนละพื้นที่มันเป็นคนละภาคส่วนกันการที่วัยรุ่นไทยบางกลุ่มเอามอเตอร์ไซค์ออกไปขี่ถือธงชาติไล่ประกาศตามหาแบบนี้คนนอกเขาก็อาจจะมองว่าพวกเราเนี่ยไร้มนุษยธรรมป่าเถื่อนเหมือนกันได้นะคะเป็นวิธีการที่ไม่ได้ถูกต้องเลยแต่ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆคุณผู้ชมในพื้นที่มีนบุรีก็มีเหมือนกันนะคะแล้วตามตัวเจอด้วยพอเจอปุ๊บใช้ความรุนแรงกระทืบกันจนสลบเลยค่ะ มาว่าแก๊งเขมรสมุทรปราการจะรวมตัวกัน
แล้วมีเยอะซะด้วย
อืม
อืม
เออก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมในระดับของเอ่อความขัดแย้งที่พรมแดนเนี่ยก็ยังคงตึงเครียดนะครับส่วนระดับของประชาชนอันนี้เนี่ยห้ามอารมณ์ยากจริงๆแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าลุกลามด้วยนะครับจุดไหนที่มีคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยอาศัยอยู่เยอะๆจุดนั้นก็จะตกเป็นเป้าทันทีเพราะว่าบางทีเนี่ยอารมณ์มันท่วมท้นจนอดไม่ได้อย่างในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใหญ่นะครับแถบภาคตะวันออกเวลาคนกัมพูชาเขาย้ายเข้ามาทำงานเนี่ยตรงไหนเขาหางานได้เขาหาก่อนก่อนที่จะมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วในตัวเมืองชลบุรีเองนะครับก็มีชาวกัมพูชาอาศัยทำงานอยู่เยอะแต่ปรากฏพอข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นปุ๊บอารมณ์เจ้าของร้านเค้กร้านหนึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วถึงขั้นเขียนเป็นภาษากัมพูชาแปะหน้าร้านบอกว่าร้านนี้ไม่ต้อนรับคนเขมรครับ ป้ายเบ้อเร่อเลยเขียนสองภาษาด้วย
พาคุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะยังจำได้ไหมคะที่มีการประมูลคลื่นความถี่ไปการประมูลคลื่นความถี่ที่สำนักงานกสทช.นะคะตอนนี้รับรองผลการประมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าการที่ประมูลคลื่นความถี่นี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็เลยอยากจะนำมาบอกกันค่ะ คลื่นความถี่ย่าน หนึ่งพันห้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย และ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่ประมูลกันไปนั้นจะช่วยให้ประชาชนสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือได้อย่างเพียงพอสอดคล้องกับความต้องการใช้งานของคนไทยในปัจจุบันที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะคลื่นความถี่ก็เหมือนกับถนนถ้าปริมาณรถมีมากขึ้นแต่ไม่มีการขยายหรือว่าทำถนนเพิ่มรถก็จะคับคั่งแล้วก็ติดขัดคลื่นความถี่ก็เหมือนกันค่ะถ้ามีน้อยก็จะไม่เพียงพอต่อการใช้งานการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็จะช้า ดาวน์โหลดข้อมูล หนัง เพลง หรือว่าจะเล่นเกมก็จะสะดุดค่ะ แต่ว่าถ้าคลื่นความถี่มีเยอะ การใช้งานก็ลื่นปรื๊ดเลย เหมือนรถวิ่งบนถนนหกเลนน่ะ คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมคะ ยิ่งถนนกว้างมากเท่าไหร่ รถเยอะแล้วก็ไปไหลกันไปได้สะดวก ซึ่งทุกวันนี้เราใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นนะคะ ทั้งดูหนังฟังเพลงประชุม ขายของออนไลน์ช้อปปิ้งใช้งาน เอ ไอ ค้นหาข้อมูล แล้วก็ใช้ทำอื่นๆอีกมากมาย สำนักงานกสทช.ก็คาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ปริมาณคลื่นความถี่รวมของไทยจะต้องมีอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะเพียงพอต่อการใช้งานได้อย่างราบรื่น ซึ่งถ้าไม่มีการประมูลคลื่นความถี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ปริมาณคลื่นความถี่ของไทยจะลดเหลือเพียงแค่ ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เท่านั้นเองค่ะ ในขณะที่ความต้องการใช้งานมีมากกว่านั้น แน่นอนว่าทุกคนก็จะได้รับผลกระทบ ทั้งสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ไม่เสถียร อินเทอร์เน็ตก็ช้า เล่นเกมก็กระตุก ดูหนังออนไลน์ภาพก็แตก อัปโหลดวิดีโอไม่ทันใจ เรื่องพวกนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็หงุดหงิดมากๆด้วยเวลาส่งรูปให้ไม่ไป
ใช่
ดาวน์โหลดข้อมูลอะไรดูไม่ได้อะคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยค่ะ คือการประมูลคลื่นความถี่ช่วยให้ผู้บริโภคไม่ต้องเดือดร้อนกับปัญหานี้ แล้วก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตกับสัญญาณมือถือได้อย่างราบรื่นต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปดูเหตุสยองในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยไปเจอร่างของชายไร้บ้านคนหนึ่งโดนคัตเตอร์ปักคาคอเสียชีวิตปริศนาแล้วโดนทิ้งร่างอยู่ในตึกร้างแบบนี้ครับ
My Life ฟีนสโรชา My Life Baking Rebecca สั่งซื้อได้ที่ นายอิน ดอท คอม นายอินแอปพลิเคชัน และร้านหนังสือนายอิน สนับสนุนโดย Presented by
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้า ทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพา อย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ แซบฟิน
ฟินได้อีกถ้ามีแกงจืด
ทำให้หน่อยดิ
ง่ายๆ คนอร์ซุปก้อนรสหมู มีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ หอมกลมกล่อมกินกะเพราคู่แกงจืดทำจากคนอร์
อร่อยฟินขึ้นอีก
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม
พี่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้หากใจ
เป้าหมายถึงวัย
พลังใจไม่มีท้อ
สู้ไปด้วยกันกระทิงแดง
ใครอ่ะ
สวัสดีครับผมพี่โก้จะมาช่วยคุ้มครองทั้งรถบ้านการเดินทางผมก็ช่วยคุ้มครองได้หมด
โอ้ยสบายแล้ว
โทร หนึ่งสองหนึ่งเก้า มีเออโก้ไหวยังไงก็โอ
เหงื่อออก ก็หอมนานด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็นพิสูจน์เลย
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เป็นกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย
กลับมาอีกครั้งกับงานหนังสือที่มอบประสบการณ์ที่เหนือกว่า มหกรรมนิยายนานาชาติ สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้มาในทีมอ่านอาร์ต เพราะหนังสือคืองานศิลป์ พบกับพรีเมียมคอลเลกชันพิเศษ กองทัพหนังสือและนิทรรศการแสดงศิลปะจากศิลปินชื่อดัง แล้วมาสัมผัสประสบการณ์การอ่านที่ไม่เหมือนเดิม ในงานมหกรรมนิยายนานาชาติ สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม สองร้อย รางวัล มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใด ขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการตามอำเภอจาน เฟซบุ๊ก ตามอำเภอจาน และ เฟซบุ๊ก แม่เหรียญค่ะ
ร็อกหินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
ผมขาดร่วงอีกแล้ว ครั้งนี้ย่าไม่ยอม เพราะย่าใช้แพนทีนครีมนวดผมไบโอติน ผสานโปรวิตามิน บี ไฟว์ และไบโอติน ช่วยให้รู้สึกผมแข็งแรงขึ้น ช่วยลดผมขาดร่วง สิบ เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำ ตราเสือดาว New Yaris Ativ Nightshade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
ติดตามข่าวกันต่อนะครับเชิญที่หน้าจอทีวีเพิ่งเตือนไปเนี่ยสงสารเขาสงสารว่าเราคือคนไทยเหตุการณ์เนี้ยทหารกัมพูชายิงไทยเข้าใจแต่ถ้ากัมพูชาอยู่ในประเทศไทยทำมาหากินปกติอย่าไปยุ่งกับเขาสงสารเขาแต่กลับกลายเป็นว่าชมด้วยตาท่านที่กัมพูชาไล่กระทืบคนไทย
อืม อืม
อ้าว
เอา
นี่ไง
นี่เราพยายามห้ามไว้คนไทยอย่าไปกระทืบเขา
อ๋อ
เออ
แต่เขากระทืบเราในฐานะคนไทยในปอยเปต
ตามที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่าเวลาฝั่งนู้นเขายิงมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่ากระสุนจะไปตกตรงไหนในพื้นที่ของศรีสะเกษเนี่ยโรงพยาบาลก็มีกระสุนมาตกไกลๆทั้งๆที่ตามหลักสากลแล้วนะครับโรงพยาบาลคือต้องสงวนไว้ทุกกรณีครั้งนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามข้ามหัวไปมาแต่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นคุณหมอคุณหมอเนี่ยออกมาไลฟ์นะครับแล้วบอกว่าจะไม่หนีไปไหนต่อให้ระเบิดมาตกอยู่ในโรงพยาบาลก็ตามเพราะว่าในฐานะหมอก็จะต้องเตรียมความพร้อมรอช่วยเหลือคนที่อาจจะได้รับบาดเจ็บคลิปนี้คนเข้าไปดูมากกว่าห้าล้านวิวแล้วครับ
ไม่ได้เลย
พยาบาลกันทรลักษณ์นะครับ ตอนนี้ทราบสถานการณ์ทุกท่านกันแล้วใช่ไหมครับว่า